ปกติเล่นแต่ map Grow a Garden แต่ว่าใน map นี้เรามาเล่น Grow a Labubu กันดีกว่า คือจะบอกว่าแนวการเล่นเนี่ยคล้ายๆกับ map ปลูกสวน จะเห็นว่าบริเวณนี้คือสวนของเรา ให้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นสวนใน map Grow a Garden นะทุกคนนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสวนของ labubu เอาแหละเดี๋ยวจะมาทำการปลูก เรียกว่าปลูกหรือเปล่า เพราะว่าตรงหน้าสวนเนี่ยมันเขียนว่าปลูก เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะปลูกยังไง labubu มาเลย อันดับแรกต้องทำยังไงก่อนล่ะเนี่ย อ๋อ นี่ไง มันชี้ลูกศรขึ้นไปตรงนี้ มันบอกว่าให้เราเนี่ยทำการซื้อ ก็กดเข้าไปที่ซื้อนะทุกคน อุ้ย แล้วมันก็จะพาเรา warp มาที่ร้านค้า แล้วก็เลือกข้อหนึ่งโอเค อ๋อ นี่ไง ก็ทำการซื้อไปปุ๊บ อาจจะด้วยความที่แบบว่าตังเราพอซื้อแค่นี้ไง แล้วคราวนี้เราก็ได้มาแล้วทุกคน เอ้ย ได้มาเป็นกล่องแบบนี้เลย แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็กลับไปที่สวนของเรา อ๋อ แล้วก็ทำการวางกล่องในสวน วางตรงนี้แล้วกันนะเปิดอ้าว แตะเพื่อเปิด โอเค แตะเพื่อเปิด อ๋อเหมือนกล่องสุ่มอ่ะทุกคน อ๋อรู้แล้วเหมือนกล่องสุ่มอ่ะ แล้วเราก็ได้เป็น labubu ตัวสีเขียวมา อะไรเนี่ย รับบุตรบุญธรรม <laughs> ตรงนี้มันเขียนว่ารับบุตรบุญธรรม แล้ว labubu เป็นตัวตัวแบบนี้ ก็จะเข้ามาอยู่ในสวนของเรา นี่คือ labubu ตัวแรก สังเกตไหมว่า labubu เนี่ยมันมีอะไรเนี่ย เป็นไข่ อ๋อเข้าใจแล้ว เหมือนกับว่า labubu ที่เราทำการเลี้ยงไว้นะ มันจะทำการแบบว่าออกไข่ มันออกไข่มาเรื่อยๆเลยอ๋อแล้วก็ทำการเก็บไข่ แล้วก็เอาไข่ที่เราเก็บได้เนี่ยไปขาย นี่เลยไปขายตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือร้านขาย แล้วคราวนี้เราก็ทำการขายไข่ทั้งหมดนะ เราก็จะได้เงินมา มาดูส่วนคนนี้เลย บอกเลยว่าส่วนคนนี้คือแบบว่ามี labubu เยอะมาก ตัวสีชมพูเนี่ยน่าจะเป็นตัว rare นะคนนะ ถามว่าขโมยได้ไหม ก็ขโมยได้นะทุกคนนะ เนี่ยมันมีให้กดคำว่าขโมยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเรากดขโมยเป็นไงอะกดขโมย อ๋อ ต้องจ่าย27 โล อ๋อ <laughs> เหมือนใน map Grow a Garden เลยอะที่แบบว่าจะขโมยผักผลไม้อะแต่ว่าใน map Grow a Garden น่ะต้องจ่าย37 โลใช่ไหมแต่ว่าใน map นี้จ่าย27 โล จะบอกว่าตัวสีชมพูเรืองแสงนี่คือแบบว่าน่าขโมยมากเลยทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ขโมยดีกว่า เดี๋ยวขอสร้างเนื้อสร้างตัวเองโอ้โหตอนนี้คือแบบว่า labubu ตัวสีเขียว ออกไข่มาเพียบเลย นี่แล้วก็เอาไข่ไปขายนะโอเค แล้วก็เอาไปขายเหมือนเดิมแบบนี้ แล้วก็ทำการขายทั้งหมด ได้ตังค์เฮ้ยตอนนี้มีตังค์ประมาณ500เหรียญแล้ว ก็เอาเงินที่เราได้มานี่แหละ มาทำการซื้อ labubu อีก มาดูกันว่าตอนนี้เราสามารถซื้ออะไรได้แล้ว ให้สังเกตว่า labubu เนี่ยมันมีหลายแพ็กเกจนะ อันแรกเนี่ยเป็นแพ็กเกจสีพาสเทลเนี่ย อันที่2เป็นแพ็กเกจการแข่งขันที่ไม่สมดุลอะไรก็ไม่รู้ มันแปลไทยอาจจะงงๆนิดนึงทุกคน เฮ้ยนี่ไงแพ็กเกจนีออน แสดงว่าที่เราเจอในสวนเพื่อนเมื่อกี้นี้ ที่เป็นตัวสีชมพูเรืองแสงอ่ะอยู่ในแพ็กเกจนี้ทุกคน แล้วก็มีแพ็กเกจธาตุดินน้ำลมไฟโอ้แล้วก็มีแพ็กเกจ gummy เป็น labubu เยลลี่ แล้วก็เป็นแบบว่าแพ็กเกจตัวละครสัตว์พรีเมียม โอ้โหทุกคน จะบอกว่า labubu ใน map นี้มีหลายแพ็กเกจ มีหลายแบบมาก อันนี้คือแบบว่าเลื่อนลงมาคือแบบว่าเยอะมากทุกคน เยอะจริง คือจะบอกว่าที่เราซื้อได้เนี่ยน่าจะต้องเป็นแพ็กเกจอะไรเนี่ยแข่งขันที่ไม่สมดุลนะ ประมาณ300เหรียญ โอเค งั้นซื้อนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าตังพอซื้อแค่นี้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือจะเห็นว่าแพ็กเกจนี้เนี่ยมี3ตัวให้เราสุ่มตัวที่ออกยากที่สุดคือตัวสีม่วงอะทุกคนนะ นี่โอกาสออก 6% สีฟ้ากับสีเขียวออกง่ายเฮ้ยแสดงว่าเมื่อกี้นี้เราได้ตัวสีเขียวตัวสีเขียวคือออกง่ายสุดเลยทุกคน <laughs> อ่ะซื้อแพ็กเกจนี้กันปึ๊บเรียบร้อยมาแล้วคราวนี้เราก็จะได้กล่องมาแบบนี้โอ้อันนี้เป็นกล่องสวยเชียวแล้วคราวนี้เราก็ทำการฟักนะเรียกว่าฟักหรือเปล่า <laughs> อ่ะฟัก labubu ปึ๊บเตอะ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  สีม่วงขอกลับไปดูก่อนว่าสีม่วงได้ตัวที่แบบว่าโอกาสออก 26% ทุกคนค่อนข้างจะโชคดีนิดนึงและตอนนี้labubuตัวสีม่วงจากแพ็กเกจไม่สมดุลอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ก็ได้ทำการฟักออกมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะสังเกตไหมว่ามันมีเวลาเติบโตอย่าง labubu ตัวสีเขียวของพี่นิวเนี่ยน่าจะโตเต็มที่แล้วนะเฮ้ยให้เราเหมือนกับว่าเราปลูกต้นไม้เลยอะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเพิ่งสุ่มได้เนี่ยแล้วเรามาวางในสวนเนี่ย labubu มันก็จะค่อยๆเติบโตเห็นไหมถ้าเกิดมันเต็ม 100% เนี่ยมันจะทำการออกไข่ให้เราเพิ่งเห็นว่าตรงนี้คืออะไรเนี่ย กดไลค์เกมแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มจะได้รับสิ่งนี้มันคืออะไรวะ แล้วเมื่อกี้นี้ก็ไปทำการกดไลค์เกมแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มมาแล้วไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไหมมาดูกันทุกคน ได้ไหมโอ้โหสงสัยว่าต้องเข้า map ใหม่แล้วตอนนี้ก็เข้ามาใน map ใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่ว่าจะมารับสิทธิ์ตรงนี้คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรนะทุกคนนะ ได้มาแล้วอะไรจะบอกว่ามันเป็นการสุ่มนี่เลยกล่อง labubu ให้เราซึ่งอันนี้มันคือแพ็กเกจนีออนอุ้ยมันคือแพ็กเกจนีออนด้วยทุกคนอันเนี้ยเป็น labubu แพ็กเกจนีออนอ่ะลองวางดูทุกคนแล้วก็ทำการสุ่มมา อุ้ยได้เป็นตัวสีม่วงจะเห็นว่าพอเราเพิ่งเปิดเนี่ยมันจะยังตัวเล็กอยู่ใช่ไหมทุกคนก็ต้องรอให้มันโตซึ่งตัวนี้ใช้เวลาโตประมาณ2นาที labubu ตัวนี้เนี่ยถึงจะเป็นสีม่วงก็จริงแต่ว่ามันมีความนีออนทุกคนเนี่ยมันต่างจาก labubu ตัวสีม่วงตัวนี้นะอันนี้ไม่มีความนีออนนะและเราเนี่ยก็ได้เป็นตัวนี้ทุกคนตัวสีม่วงโอกาสออก 33% แล้วตอนนี้ตัวสีม่วงก็ยังไม่โตเต็มที่นะก็คือต้องรอให้มันโตเต็มที่อ่ะเราถึงจะเก็บไข่มันได้ ตอนนี้เราก็เก็บไข่ labubu สีเขียวกับตัวสีม่วงธรรมดาไปก่อนแล้วกันโอเคแล้วก็เอาไปขายเหมือนเดิมนะทุกคนนี่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆปึ๊บอ่ะได้มอบไข่สีฟ้าพาสเทลให้คุณอุ้ยยอมรับเอาใครมอบไข่ให้เราอะอุ้ยสามารถให้ไข่กันได้ด้วยทุกคนหูรู้สึกว่าสวน labubu ของคนนี้มีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นเลยอะแม่เราก็อยากจะขโมยนะแต่ว่าเราก็เกรงใจเพื่อนคงจะหามายากลำบากสินะ <laughs> ก็ไม่กล้าขโมยเลยทุกคน labubu สีม่วงนีออนของเราก็ทำการฟักไข่แล้วเพราะว่ามันโตเต็มที่อู้ไข่สวยมากอยากรู้ว่าไข่สีม่วงนีออนเนี่ยมันราคาเท่าไหร่เนี่ยนะคือมันสามารถเช็คราคาได้นะทุกคนนะโดยที่ยังไม่ต้องขายราคาเท่าไหร่ซีซีนี่ไข่สีม่วงนีออนคือถ้าเกิดเอาไปขายเนี่ยก็ได้มา44เหรียญนะมาดูตรงนี้ดีกว่าคือจะบอกว่าใน map นี้เนี่ยเป็น map Grow a Labubu ที่มีอีเวนต์ฤดูร้อนด้วยเหมือนใน map Grow a Garden เลยทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูร้อนของต่างประเทศใช่ไหมนี่มันก็มีอีเวนต์ฤดูร้อนเหมือนกันเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะว่าโอ้โหเหมือนกับว่าในแพ็กเกจฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะมี labubu แบบพรีเมียมนะทุกคนนะซึ่งมันมี labubu แพ็กเกจละครสัตว์มี labubu แพ็กเกจฤดูร้อนมี labubu แพ็กเกจสดใส labubu แพ็กเกจดอกไม้มีด้วยกัน4แพ็กเกจนะแพ็กเกจที่แพงที่สุดน่าจะเป็นแพ็กเกจสดใสเนี่ยคือแบบว่าซื้อ1กล่องก็ต้องจ่าย299โลเลยนะในขณะที่แพ็กเกจอื่นนี่คือเริ่มต้นแค่100กว่าโลแต่ว่าแพ็กเกจที่แพงที่สุดคือแพ็กเกจสดใส ลองไหมทุกคนพี่นิวเนี่ยจะลองซื้อให้ดูแล้วกันอยากรู้ว่า โอ้น่ารักมาก <laughs> เราซื้อมาแค่1กล่องก่อนนะบอกเลยว่ากล่องสวยจริงนี่คือแพ็กเกจที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้นะมาดูกันว่าจะได้ตัว rare ไหมมาปุ๊บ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  ได้สีชมพูสดใส shiny รู้แล้วว่าทำไมมันสดใสมันจะเป็น labubu แบบแวววาวโอ้แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์แบบไฟๆออกมาแบบนี้อุ้ยใช้เวลาโต1ชั่วโมงโอ้ยดูดิใช้เวลาโต1ชั่วโมงโอ้โหกว่า labubu ตัวนี้จะฟักไข่ให้เรารู้สึกว่าตัวสีชมพูโอกาสออก 30% นะคือเมื่อกี้นี้พี่นิวเนี่ยได้ตัวสีชมพูมาอ๋อแล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราเข้ามาซื้อเนี่ยแพ็กเกจไหนไม่มีสินค้าในคลังเห็นไหมเราก็ไม่สามารถซื้อได้ทุกคนนะอย่างนี้เนี่ยเป็นแพ็กเกจการแข่งขันที่ไม่สมดุลใช่ไหมตอนนี้มันเขียนว่า0มี0อ่ะสมมติเราซื้อนะเดี๋ยวจะซื้อให้ดูนะมันแค่300เหรียญ เนี่ยเราไม่สามารถซื้อได้ทุกคนเพราะว่ามันไม่มีขายในคลังสินค้าต้องทำการมัน restock เหมือนใน map Grow a Garden เลยทุกคนที่เราไปทำการซื้อเมล็ดถ้าเกิดเมล็ดไหนไม่มีขายเนี่ยเราก็ต้องรอให้มัน re จนกว่าจะมีขายนั่นเองแพ็กเกจ gummy ที่เราจะซื้อเนี่ยมีนะทุกคนนะมีให้เราซื้อ3กล่องด้วยกันแต่ว่าขอกล่องเดียวก่อนละกันนะปึ๊บเรียบร้อยซื้อมาแล้วนี่เลยนี่คือกล่องแพ็กเกจ gummy เอาแหละไปทำการเปิดกล่องกันจะได้ตัว rare ไหมมาดูกัน โอ้ได้เป็น gummy ตัวสีม่วงรู้สึกว่าเราเนี่ยถูกโฉลกกับสีม่วงอะทุกคนนะเอ้ยเดี๋ยวนะสีม่วงกับสีฟ้าตรงนี้มันเขียนว่าสีฟ้า <laughs> เป็นตัวไงวะมาดูกันอ๋อเป็นสีฟ้าทุกคนอ๋อมันจะเป็นตัวใสๆแบบนี้นี่ไงเหมือนตัวเนี่ยเหมือนเยลลี่อ่ะเป็นตัวใสๆหุ้ยจะบอกว่ามองใกล้ๆนี่คือสวยนะมีความแบบวิบวับวิบวับอะ labubu gummy ใช้เวลาโตประมาณ2นาทีอ่ะแป๊บเดียวแล้วก็ตรงนี้มีให้เราเข้าไปทำอะไรก็ไม่รู้ทุกคนตรงบ้านเนี่ยอ๋อมีให้เปลี่ยนบ้านด้วยคือบ้าน labubu แต่คราวนี้เนี่ยก็ต้องใช้เหรียญนะใช้เหรียญใน map ซื้ออันนี้คือบ้านฟรีนะที่เราได้มาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากอัปเกรดนี่เลยอันนี้ประมาณ 1,000 เหรียญโอ้อันนี้ 5,000 เหรียญสวยเลยแล้วก็อันนี้ 7,000 เหรียญโอ้โหเป็นคฤหาสน์เลยไหมเนี่ย โอ้อันนี้ 15,000 เป็นบ้านต้นไม้ เดี๋ยวนะโอ้ โอ้เป็นปราสาทเจ้าหญิง princess เลยเฮ้ยทุกคนในแบบนี้ไม่ธรรมดานะอ๋อรู้สึกว่าอันที่แพงสุดเนี่ยคืออันนี้ราคา 50,000 เหรียญโอ้โห <laughs> และนี่คือไข่ของ labubu gummy ทุกคนไข่เป็นแบบนี้ เหมือนไข่เยลลี่อ่ะคือจะบอกว่าตอนแรกอ่ะจะมาทำการซื้อแพ็กเกจธาตุนะทุกคนนะซึ่งเป็น labubu ดินน้ำลมไฟแต่มันไม่มีสินค้าขายเราก็ต้องรอให้มัน re นั่นเองอ๋อนี่ไงเวลาบอกอยู่อีกประมาณ1นาทีเนี่ยมันจะทำการ restock แล้วตอนนี้ก็กำลังจะทำการ restock โอเค เรียบร้อย มีไหมเอ้ย มีทุกคนนี่ มีเข้ามา3แล้วคราวนี้เราก็ทำการซื้อเลยทุกคนกับ labubu แพ็กเกจธาตุมาดูกันว่าจะได้ดินน้ำลมไฟทำการสุ่มกัน อ้าวเดี๋ยวนะจำนวน monster ถึงขีดจำกัดแล้ว อ้าว ถ้าเกิดเราอยากวางเพิ่มเนี่ย เราต้องจ่าย200เหรียญ ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ มีเงิน34เดี๋ยวไปขายก่อน เดี๋ยวเอาไข่ไปขายก่อนทุกคน เพื่อที่จะเอาเงิน200เหรียญมาอัปเกรดนะ นี่เอามาขายก่อน คือครั้งนี้จะได้ถึง200ไหมเนี่ย เอ้ยถึงโหขึ้นมาเป็น700เลย แล้วก็เอาเงินที่เราได้มานี่แหละ อ่ะ จ่ายไป200เหรียญอัปเกรด โอเค จาก5ตัวเราก็จะวาง labubu ได้6ตัว ถ้าเกิดเราอยากวางได้7ตัวเราก็ต้องจ่ายอีก300เหรียญ เอาไป ตังพออยู่ไง มาทำการเปิดกันทุกคน ปึ๊บ ได้ตัวยะ ได้เป็นสีชมพูเหรอ อ้าว ไม่ใช่แล้ว นี่ว่ามันมั่วแล้ว เมื่อกี้มันบั๊กหรือเปล่า อ๋อ ได้เป็น labubu หิมะ เฮ้ย เป็นตัวแบบนี้เลยทุกคน เหมือนตัว snowman อะแต่ว่าเป็น labubu อ๋อ เราสามารถคลิกดูได้นะทุกคนนะว่าเราเนี่ยได้ labubu อะไรแล้วบ้างนี่ดูการคลิกตรงนี้ เมื่อกี้เปิดเป็นแพ็กเกจ labubu ดินน้ำลมไฟใช่ปะเฮ้ย ได้เป็นหิมะ อุ้ย โอกาสออกก็ยากอยู่นะ นี่ไง ได้ตัวนี้ทุกคน และแล้ว labubu สดใสของเราก็เติบโตเต็มที่ มันโตแล้วทุกคน ใช้เวลา1ชั่วโมงมันโตขึ้นมาแล้ว แต่คราวนี้มาดูไข่มันกันว่าไข่มันจะเป็นแบบไหน เฮ้ย นี่หรือเปล่า นี่ไงไข่มันใช่ไหมเนี่ย เนี่ยไข่มันทุกคนเนี่ย ใช่เลยเนี่ย อันนี้คือไข่ของ labubu สดใสนะ ซึ่งเป็น labubu ตัวที่แพงที่สุดเนี่ยคือไข่ของเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวลองไปเช็คราคาดีว่าไข่มันจะแบบราคาเท่าไหร่นะ 700 อุ้ย เราเอาไข่นี้ไปแบ่งเพื่อนบ้านดีกว่านะ นี่อย่างคนนี้ก็เหมือนจะเพิ่งเริ่มเล่นเหมือนเราเลย นี่เอาไข่มาแบ่งเพื่อนบ้านก่อน สวัสดี เดี๋ยวส่งไข่ให้นะ ก็อยู่เฉยๆสิ <laughs> ก็อยู่เฉยๆสิจะส่งไข่ให้ นี่ไง นี่ไงเราส่งให้แล้วทุกคน เพื่อนจะรับไปไหมเพื่อนรับไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวในรอบนี้เราจะเก็บทั้งสวน แล้วก็ลองไปขายดู ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ทุกคน มา นี่ว่าน่าจะได้หลายพันแหละ มาดูกัน ปึ๊บ 2,000 อู้เริ่มรวยแล้ว เริ่มรวยแล้วทุกคน อารมณ์เหมือนกับว่าเราเนี่ยทำการเลี้ยง labubu ตั้งแต่ตัวเล็กๆแบบนี้ แล้วก็รอให้มันเติบโต ถ้าเกิดมันโตเต็มที่เนี่ย มันจะทำการออกไข่ให้เรา แล้วเราก็เอาไข่ไปขายนั่นเอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ รู้สึกว่า labubu สดใส ฟักไข่ฟองใหญ่มาก ซึ่งเป็น labubu ที่แพงที่สุดในสวนเรา มันได้ทำการฟักไข่ฟองใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนว่าไข่ฟองใหญ่นี่คือเท่าไหร่ ราคา 1,300 โอ้โห ก่อนจะไปก็มาเปิดนี่กันก่อนนะ แพ็กเกจอวกาศ ก็จะเป็น labubu อวกาศ มา ได้ ฮะ ได้เป็นจรวด ได้เป็น labubu จรวด <laughs> labubu จรวดอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ <laughs> นี่อยู่นี่ ด้วยความที่มันตัวเล็กไง มองแทบไม่เห็นเนี่ย อันนี้คือ labubu จรวดนะทุกคนนะ ใช้เวลาโต 10 นาที เป็น labubu ที่น่ารักมากอะ